อาจารย์เอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา เจอกันอีกแล้วอาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่านะครับท่านผู้เจริญ ไม่รู้สิหล่อมาก ตุ๊กตาโคตรสวยงามเลยท่านผู้เจริญครับ วันนี้อาจารย์ Daeng guitar มาที่นี่สวยๆงามนะครับให้ดูกัน ยังไงอย่างไร นี่ค่ะ ผมจะแจ้งข่าวดีก็คือว่าผมจะเปิดอบรมธรรมะที่บ้านสระบุรี ในวันเสาร์ที่ 9 เมษายน ปี 2565 นะครับเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงคงไปเลิกไม่เกิน 2 ทุ่ม มีอาหารและเครื่องดื่มบริการฟรี 2 มื้อนะครับผม งานนี้รับสมัครเพียง 50 ท่านนะครับ การติดต่อนั้นให้ติดต่อกับเลขาผมก็คือคุณยุ้ย โปรดอ่านรายละเอียดใต้จอให้เรียบร้อยว่ามีเงื่อนไขอย่างไรตรงนี้เวลามาถ่ายทำนี่พูดอะไรไม่ได้มานี่ก่อนแฟนขับไปแล้วขอลงมาหน้านี้ก่อน ก็คือนี้ครับผู้เจริญครับ การมางานนี้ ห้ามถามปัญหาธรรมะ ที่นี่ไม่มีสอนสมาธิไม่สอนดูจิตไม่สอนเดินจงกรม มาฟังอย่างเดียวแล้วคิดตามจนกว่า มันถูกจิตกระชากใจจนกว่าเจใจรู้คิดแล้วก็ กรุณา ช่วยกรุณาไปดูคลิปอาจารย์ Daeng guitar เยอะด้วยไปที่ไหนก็ตามแต่แฟนคลับลูกหลานมาจ้องกันนู่นก็มีนั่นก็ใช่รอก่อนญาติโยมเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายรูปกันที่นี่ อย่าลืมนะครับวันเสาร์ที่ 9 เมษายน ปี 2565 นะเวลาบ่ายโมงตรงไปถึงประมาณ 2 ทุ่ม อบรมธรรมะที่บ้านสระบุรี งานนี้ก็ต้องมีมาตรการควบคุมโควิดด้วยคือใส่หน้ากากฟังธรรมะ ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่บรรยายธรรมะแล้วก็ต้องมีการแสดงผลของการตรวจโควิด -19 ตามมาตรฐาน ตอนพูดเนี่ยอาจารย์จำอะไรไม่ได้ดังนั้นมานี่อย่ามั่วนิ่มนะครับคุณต้องตรวจสุขภาพด้วยโควิดทุกคนเนี่ยอ่านรายละเอียดใต้จอด้วยว่าไอการตรวจทำอย่างไรเวลานี้อาจารย์พูดอาจารย์ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ติดต่อได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกับคุณยุ้ยข้อมูลรายละเอียดอยู่ใต้จอยูทูบทีนี้โปรดอ่านให้จบอ่านเยอะๆนะครับ อ่านมากๆหน่อยอย่าโทรไปถามว่ามีอะไรบ้างเพราะผมจะเขียนไปอย่างละเอียดเลยตอนนี้พูดประจำไม่ได้นะครับด้วยความรักและเมตตานะครับสนใจอย่าลืมสมัครนะครับผม นะครับด้วยความรักและเมตตานิพพานมาทุกครั้ง โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ